อาหารนี่คือพวกนี้เป็นแบบใดแหน่ครับเพิ่นกินอิหยังแหน่
ถ้าเขาชอบกันหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอล
อืม
แล้วก็ ถ้าบ่มีก็ใบกล้วยใบกล้วยกินทุกชนิด
ใบกล้วยนี่เด้อครับพี่น้องกินคือกัน
แม่น ใบผือยังกินผืออ่อน
ครับใบผืออ่อน
ใบผืออ่อนก็กิน
อืม
เขากินบ่ยากตั๊กแตนเลี้ยงง่าย
กิน กินแต่ใบยังแต่ก้าน
แม่น
น้ำบ่ต้องให้แต่
น้ำบ่ต้องให้หาตรง
ครับ
ผ้าใบหรือว่าพลาสติกเนี่ย
ครับ
เวลามันโดนความร้อนน่ะโดนแดดกลางแจ้งเนี่ย ถ้าตั๊กแตนน้อยเนี่ยมันเหมือนกับโดดลงกระทะเพราะว่ามันร้อน
อืมนี่คือเป็นพื้นพลาสติก
พว กผ้าใบ
หรือผ้าดำผ้าหยัง
ผ้าใบแมน
เออ
เวลาถึงแดดมันร้อนเด้
ครับ
ถ้าตั๊กแตนน้อยๆนี่โดดลงจากข้างๆนี่คือตายเหมือนทอดเลยเขาว่าถ้ามันบ่ได้แดดมันก็บ่แข็งแรงแต่จริงๆแล้ว
อืม ครับ
ผมส่วนใหญ่ผมเลี้ยงกลางแจ้งเนาะมันจะได้แดด
ครับ
มันได้แดดได้ฝนโดนฝนนี่คือ เขาบอกว่ามีปัญหาแต่ผมก็ว่าผมบ่มีปัญหานะผมเลี้ยงกลางแจ้ง
สอง สองโดมนี่คือเป็นถูกแดดเต็มที่เลย
ครับแต่สำหรับผมเนาะออกใหม่นี่ควรจะเอาฟางโรยในพื้นคอกไว้เพื่อให้เขามาเกาะเหมือนกับ
ครับ
พักผ่อนบ่
ครับ
เกิดใหม่ก็คือคล้ายๆว่าให้มันโดนแดดโดนหยังก่อนเขาจังสิแข็งแรงเขาสิกินอาหารได้
ครับ อืม
ครับประมาณ3 มื้อเขาจะเริ่มกินอาหารเขาก็เอาหญ้าเอาหยังไปวางไว้นำก็ได้
ครับผม
ครับ
ครับผมพ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมนายมานพสัจเขตครับ
ครับผม สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงอยู่นี่เป็นสายพันธุ์หยังครับพ่อ
เป็นโมจีนไข่ครับ
โมจีนไข่
ที่เขาเรียกกันว่าปาตังก้าจริงๆมันบ่แม่นปาตังก้าหรอกครับ
ครับ
จริงๆมันเป็นโมจีนไข่ตั๊กแตนอีโมบ้านเฮาเนาะ
อืม
เพราะว่าอีโมปีกแดงน่ะอีหวายน่ะจริงๆมันบ่ทันได้มีการเลี้ยง
ครับ มันมีหลายสายพันธุ์อยู่แม่นบ่ครับ
มีครับ
แต่เขานิยมเลี้ยงกันคือสายพันธุ์ตัวนี้
ที่ส่วนใหญ่ที่ว่าเลี้ยงทั่วไปก็คือเป็นนี่แหละโมจีนไข่
อืมครับ
ครับ
ก็ วิธีการเลี้ยงเป็นจั่งใดครับพ่อเลี้ยงยากบ่
เลี้ยงง่ายเหมือนไม่มีภาระ
บ่ <chuckles>
มันง่ายตรงที่ว่ามันไม่มีภาระตรงว่า บ่ต้องว่าเอ้ยรอเอาน้ำเอาเนื้อไม่มันกินแม่นบ่ล่ะมันก็กินแต่หญ้าน้ำบ่ต้องให้กิน
กินแต่หญ้า ครับคือตัวนี้นี่ตัวนี้อยู่ในร่มแม่นบ่ครับ
มันมีส่วนที่ <coughs> โดนแดดพร้อม
ครับ
โดนลมอยู่ในร่มพร้อมแต่จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเลี้ยงเนี่ยคือกลางแจ้ง
แต่ กลางแจ้งคือแบบนี้
กลางแดดกลางฝน
กลางแจ้งคือแบบนี้เป็นจั่งใดครับไอ้แบบเจอแดดกับบ่เจอแดด
ครับ
แตกต่างกันบ่
เขาว่าถ้ามันบ่ได้แดดมันก็บ่แข็งแรงแต่จริงๆแล้ว
ครับ
ผมส่วนใหญ่ผมเลี้ยงกลางแจ้งเนาะมันจะได้แดด
ครับ
มันได้แดดได้ฝนโดนฝนนี่คือ เขาบอกว่ามีปัญหาแต่ผมก็ว่าผมบ่มีปัญหานะผมเลี้ยงกลางแจ้ง
สอง สองโดมนี่คือเป็นถูกแดดเต็มที่เลย
ครับ คือแดด
ถูกแดดถูกฝนได้
เพิ่งจะมา มุ้งบ้างก็คือตอนที่เราลองไข่บ่อยากให้ฝนเนี่ยน้ำถูกทราย
อืม
เพราะว่าเราห้องไข่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ปกติคือผมกลางแจ้งตลอด
กลางแจ้งตลอด
ครับ
ไอ้ตัวรุ่นนี้คือเตรียมไข่แล้ว
ครับ เริ่มวางไข่
เอาถ้าตัวนั้นถูกน้ำถูกฝนบ่เป็นหยังบ่ครับพ่อ
มันก็พูดถึงกะยามฝนตกเราก็เอาไอ้พลาสติกคลุมไว้เอาเพราะว่าหยังเพราะว่าย้านฝนถืกบ่ได้ย้านว่าตาย
อ๋อ
ย้านฝนถืกไอ้ทรายตรงที่เรารองไข่นี่
อืม ไข่กับฝนนี่บ่ถูกกัน
มันก็เป็นถาดเรารองนี่มันก็ขังน้ำแม่นบ่
ไข่ก็เน่า
มันสิเน่าเกิด
ครับ
โอกาสเน่าได้
ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งโดมอยู่พู้นเด้อครับ
ครับ
ตัวนี้นี่กลางแจ้งแม่นบ่ครับพ่อแต่กี้
ครับปกติคือกลางแจ้งตลอด
อืม
สังเกตได้รอยคราบน้ำคราบอะไรยังอยู่
ครับ
ครบ
อันนี้ก็จะมีเป็นสแลมมุงกันแดดให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง
กันส่วนที่รองไข่
อืม ครับ
ครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นช่วงต่อจากรุ่นนั้น
ครับ ไอ้พื้นนี่จำเป็นบ่ครับต้องรองบ่
พื้นนะผมบอกว่าเลยผมเจออันนี้เป็นข้อแรกมันเจอปัญหาตรงผ้าใบหรือว่าพลาสติกเนี่ย
ครับ ครับ
เวลามันโดนความร้อนเนี่ยโดนแดดกลางแจ้งเนี่ย ถ้าตั๊กแตนน้อยเนี่ยมันเหมือนกระโดดลงกระทะเพราะว่ามันร้อน
อืม นี่คือเป็นพื้นพลาสติก
พว กผ้าใบ
หรือผ้าดำผ้าหยัง
ผ้าใบอะแมน
อืม
เวลาถือแดดมันร้อนเด้
ครับ
ถ้าตั๊กแตนน้อยๆนี่โดดลงจากข้างๆนี่คือตายเหมือนทอดเลย
ที่ว่าปัญหาเขาเลี้ยงว่าตั๊กแตนน้อยเป็นหยังคือตาย
แมนครับ
อืม
ถ้าจะให้รอดดี คือเอาฟางเนี่ยโรยตรงพื้น
ครับ
ตอนฟักออกไหมนะ
ครับ
ฟางโรยทั่วพื้นเขาสิมาง่อยอยู่ทั้งฟางเนี่ย
หมายถึงตอนโตอายุน้อยๆออกใหม่ครับ
แมนออกไหมฟักออกไหมครับเขาเอาฟางไว้เลย
อื
แล้วก็ปัญหาตอนน้อยคือ
ม
ถ้าเป็นโครงอยู่ข้างใน เขาจะชอบเข้าตามซอก
หมายถึงศอกแบบนี้
แมนครับซอกโค้งหาเอาโค้งไว้อย่างในตาย
นี่ <laughs> เพิ่นจะหมุนเข้ามา
ตัวนึงเข่าน้ำกันหมด เท่าที่จะเข้าได้
<laughs> พ่อก็เลยได้มา
คือตายเป็นเบื่อ
เฮ็ดโครง
แมนเห็นเป็นโค้งข้างนอก
เป็นข้างนอกแบบนี้
ครับ
ครับ ก็คือถ้าไผจะเฮ็ด
แล้วก็เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ลูกค้ามาซื้อไข่ก็แนะนำเป็นแบบหอยมากกว่า
แบบห้อย
ครับเป็นแบบหอยแบบนั้นแบบใหญ่นั่น
เนี่ยแบบใหญ่นั่นนะครับนี่คือแบบห้อย
คือ บ่มีโค้งอยู่ข้างในบ่มีซอกพยายามไม่ให้มีซอก
ครับ เฮ็ดหูห้อยเอา
หูหอย
ครับ
ฝังหลักเอา
โอเค
มันจะไม่ตาย
ครับ เดี๋ยวพาผมไปเบิ่งข้างในเนี่ยนะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้พ่อกำลังเฮ็ดอิหยังครับนี่
นี่เก็บไข่ครับ
โอ้
ไข่เนี่ยมันจะเป็นร่อนเป็นร่อนเป็นเส้นจังซี่แหละ
เราต้องเอาทรายมาให้เพิ่นตอนที่เพิ่นเร
จับิ่คู่
มโคมกันแม่นบ่แบบนี้แม่นบ่
ครับ เพิ่นโค้มกันจับคู่นี่คือ เขาจะไข่หลังจากจับคู่ประมาณ 5-7 วันเขาก็สิไข่
อื
ส่วนทรายนี่ก็ต้องมีความชื้นพอประมาณ
ม
50% บ่แม่นทรายแห้ง
ครับ
ถ้าทรายแห้งเขาจะบ่ไข่
แสดงว่าเราต้องเอาด้ามมาพรมอยู่เรื่อยๆ
แม่นถ้าเขาลองไข่เขาก็ต้องพรมทุกมื้อ
อ๋
แต่ว่าทรายมันก็แห้งยาก
ครับ
ก็ถือว่าแห้งซ่าอยู่ทรายน่ะ
เพิ่นอายุหลายปานใดครับกว่าเพิ่นจะโคมกันแบบนี้ครับ
ก็ประมาณ30กว่ามื้อ40มื้อเพราะว่าเขาจะไข่ประมาณแล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละของการเลี้ยงพร้อม
อืม ครับ
นะแต่ว่าโดยหลักการก็ประมาณ45มื้อเขาก็ไข่
ครับ เพิ่นอายุได้หลายปานใดครับ
อายุรอบอายุของเขาวงจรชีวิต คือ60วันหรือ2เดือนเนาะ
อืม
แล้วก็ไข่แล้วก็ทยอยตาย
ครับ
ถ้าเฮาบ่ขายตัว เนี่ย
ถ้าบ่ขายโตเนาะ
ครับเฮา ก็ เลือกเอา
ครับ
แต่ของผมนี่คือแยกเป็นรุ่นเอา คัดแยกก็คือตอนมันเป็นปีก มันลอกคราบครั้งสุดท้ายเป็นปีกปุ๊บ ได้จัก3มื้อผมก็คัดเป็นชุดชุดละ3มื้อ3มื้อ เพื่อที่ว่าเขาไข่แล้วเฮาสิได้
อืม ครับ
เอาโตไปขายได้
พวกนี้เราก็เก็บคุมื้อบ่ครับไข่นี่
แล้วแต่บางคนเนาะของผมนี่คือ ถ้าลูกค้าสั่งก็เก็บคู่มื้อ
ครับ
แต่ตอนนี้คือเก็บทุกมื้ออยู่เพราะว่าบ่ทันได้พอ คือบ่มีของเก็บเลยตอนนี้
อืม ตลาดเป็นจั่งใดครับพ่อ
ตลาดตอนนี้ผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะ
ครับ
แต่ต่อไปผมก็บ่รู้
ตอนนี้พ่อเอาไปขายไสจั่งใดครับนี่
ถ้าไข่เนาะไข่นี่ก็คือ ก็ลงโพสต์ขายบ้างแล้วก็คนแถวพื้นที่
ครับผม ครับ
แต่โตนี่ เอาไปขายในบ้านนี่ก็บ่พอเด้ ใส่ถุงขายถุงละ100นี่ไปคราวเดียวก็คือได้กลับโลด
ขาย เขาเอาไปทอดบ่ครับพ่อ
แม่นครับผู้เฒ่าอยากคือหยัง
อืม
หาบางคนโทรมาโอ้อยากกินแห้งหลายแม่ไข่ก็
<laughs>
ต้องยอมให้เพิ่น
แล้ววิธีการพ่อบ่มไข่นี่เฮ็ดจั่งใดครับ
บ่มไข่ผมก็ เอา ใส่รองพื้นเนาะ
ครับ
รองพื้นด้วยขุยมะพร้าวผสมทรายหน่อยแล้วก็ฉีดน้ำให้มันชื้น
อืม ครับ
ฉีดน้ำให้ชื้นแล้วก็เอาไปใส่กระสอบตากแดดไว้ แล้วก็ฉีดน้ำใส่เช้าเย็นจนกว่ามันจะฟักก็ประมาณ
ครับ
บ่เกิน10มื้อก็ออกถ้าแดดๆนะ
ครับผม
ถ้าว่ายังมันฝนตกฟ้าครึ้มก็สิบ่เกิน15มื้อดอกออก
บ่เกิน15วัน
ครับแต่ ผมฟักส่วนใหญ่ก็7มื้อ8มื้อถ้าแดดๆนะ
อืม
มันออกอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาฟักก็อยู่ราว10 ถึง 15 วัน
ครับ
ออกนะ
ปัญหาเป็นจั่งใดพ่อ
ปัญหาคือ ตอนออกใหม่นี่ปัญหาเรื่องมดหลักๆเนาะ
พ่อแก้ปัญหาจั่งใดครับ
ผมก็เอาหอยแล้ว
อืม
หอยไว้เอาจระบีหรือว่าเอาผ้าชุบน้ำมันเครื่องนี่ทารัดไว้ ทาอยู่เสามันไว้เนาะ
เสาที่เราห้อยแม่นบ่
แม่นเสาหอยเพราะว่าผมเน้นเป็นโค้งหอยมากกว่า
ก็คือดูแลยากแต่ช่วงนี้น้อย
แม่น
ระวังแต่มด
หอยถ้าเกิน10 มื้อผมเอาลงดินได้เลยเด้
มานี่คือรุ่นที่มีปีกแล้วนี่คือพวกนี้บ่ต้องย้านมดย้านหยัง
ห่วยผมก็จังซี่แล้วนี่ก็หมดตัวนี่
ก็ปล่อยไว้เลยนำพื้นนำหยังจั่งซี้เนาะครับเนาะ
ครับ นี่อยู่หลังเจ้าก็มีมดนี่ถ่ายเบิ่งที่
ไสล่ะ
นี่นี่ข้างหลังนี่นี่ก็มดนี่
โอ้นี่เด้
นี่ก็มดนี่ครับนี่
มด
เห็นนี่ก็มดนี่
อืม มดแดงเนาะนี่เนาะ
มดแดงน้อย
มดแดงน้อย
ครับมีพุ่นมุมพุ่นเห็นนี่
เพิ่นก็มาเจาะขี้มันบ่
กะบางเที่ยมันก็มีตัวตายบ้างเนาะสัตว์แบบส่วนใหญ่เนาะมันสิว่าบ่ตายซะเลยมันก็เป็นไปบ่ได้
ครับ แต่ว่า
แต่ถือว่าบ่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันส่วนน้อย
มดก็เฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้หรอกเพราะว่าเพิ่นตัวใหญ่แล้วเนาะ
แม่น
โอ้ไข่นี่พอขายขีดจักบาทครับ
ตอนนี้ก็ขายขีดละพัน
ครับผม
ครับ
มานี่พวกโตนี่นะครับ
คือบ้านคือเมืองเพิ่นอยู่
พวกโตนี่เด้มานี่
โตผมใส่ถุงขายมากกว่า
ครับ
ผมบ่ได้ไปขาย
ขายเป็นขีดบ่ครับ
เป็นขีดเป็นหยังผมก็ถามว่าสั่งบ่สั่งเขาก็สั่งอยู่ในถุงของเฮาให้เป็นถุงเนาะถุงละ100
ครับ ครับผม
ถ้าถามว่าผมขายได้ผม ถ้าเฉลี่ยเป็นโลมัน650พู้นแหล้ว
โลละ 600 650 บาท
โลหนึ่ง แม่นแต่เขาขายทั่วไปเขาก็ขายเป็นโลอะ400ถึง500
อาหารนี่คือพวกนี้เป็นแบบใดแหน่ครับเพิ่นกินอิหยังแหน่
ถ้าเขาชอบกันหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็ ถ้าบ่มีก็ใบกล้วยใบกล้วยกินทุกชนิด
ใบกล้วยนี่เด้อครับพี่น้องกินคือกัน
แม่น ใบผือยังกินผืออ่อน
ครับใบผืออ่อน
ใบผืออ่อนก็กิน เขากินบ่ยากตั๊กแตนเลี้ยงง่าย
กิน แต่ใบยังแต่ก้าน
แม่น
น้ำบ่ต้องให้
น้ำบ่ต้องให้
แต่
มันดีหม้องนี้ติล่ะ
ให้ดูบ่ได้ครับหญ้านี่
ผมให้เช้าเย็น
เช้าเย็นเลยบ่เพราะว่าหญ้ามันเหี่ยวก่อนบ่ครับหรือมันกินเบิดก่อน
ครับ มันก็ถ้าเราใส่หลายมันก็เหี่ยว
อ๋อ
เราก็เบิ่งปริมาณตั๊กแตนของเราว่ามันน้อยหลายส่ำใดกินน้อยหลายส่ำใด
ครับให้ตามสมควรเนาะ
ครับเราก็ต้องสังเกตเบิ่งว่ามื้อหนึ่งเราประมาณเท่าใดตั๊กแตนส่ำปริมาณส่ำเนี่ยมันเคยกินส่ำใดก็ส่วนใหญ่ก็ส่ำนั้น
ให้เช้าเย็น ครับ
บ่เปลืองเลี้ยงง่าย
ครับ
ถ้ามีเวียกมีงานอีหลีก็ปล่อยไว้มื้อสองมื้อก็บ่ตายนะ
แม่นบ่
แม่นครับ
บ่ต้องเอาให้อาหารนี่เพิ่นมันก็บ่เป็นหยัง
แม่นบ่เป็นหยัง
เอา มันเลี้ยงง่ายกว่างัว
ว้ายงัวเลี้ยงยากกว่าเด้อ งัวเจ้าต้องมา ย้ายมาเคียนเอาน้ำเอาหยังให้กินเด้
อ๋อครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ถาดไข่พ่อเนี่ยครับ อันนี้คือก่อนจะส่งไข่บ่ครับนี่
ก่อนจะส่งลูกค้าก็เฮ็ดแบบนี้
มีขี้มะพร้าวจักส่วนทรายจักส่วนครับนี่
ก็เอาตามสมควรแหละแต่มักเด้อแต่ว่าผมนี่คือ 50 50
1 ต่อ 1 ได้บ่ เออ50 50
ก็สิว่า50บ่ได้ดอกก็ต้องว่าประมาณ70 30ซะ
อันไหนหลายกว่าโอ้คุยว่า 70
ขุยมะพร้าว 70 แต่ส่วนใหญ่เขาใส่ขุยมะพร้าวกันเด้แต่ของผมจะแหวกแนวแน่อยู่
ครับ ขุยบักพร้าวนี่จำเป็นต้องแช่น้ำไว้ก่อนจะคืนบ่
บ่ผมมาผสมในนี่เลย
โอ้บ่ต้องเอาสารเทนนินออก
บ่
ครับ
ผมซื้อมาผมก็ใส่แบบนี้เลย
โอ้ มานี่คือเอาไปนี่แพ็คใส่แบบนี้
ครับ
เอาไข่วางลง
กะต้องเฮ็ดเอาวางกดพื้นให้มันแน่น ต้องวางข้างบนนี่ข้างล่างนี่ข้างบนบ่ต้องแน่นแต่ข้างล่างต้องแน่น
โอ
เพื่อว่าเว้ลาเขาเป็นโตแล้วเขาสิบ่ลงข้างล่างบ่หลงทางมันเถาะ แต่โดยธรรมชาติเขาก็ฮู้ทิศฮู้ทางเขาอยู่เด้สัตว์
หูปองออกเยอะเนาะ
แม่นเขาฮู้
เอามานี่ถ้าเอาไปทั้งกล่องแบบนี้ก็เขาแค่ให้เขาเอาไปวาง
คือ ครับไปว่างแล้วก็ฉีด
อืม
ฟอกซี่น้ำ
ครับ
พอชุ่ม
พอชุ่ม
ไม่ใช่แฉะ
อ
ว่าซั่นืไข่สิเน่า
ม ครับ
ให้มีความชื้นพอประมาณแต่บ่มันแฉะ
ตัวนี้คือเอาเตรียมไข่ไว้ครับ
ถ้าแฉะก็คือเน่า คือกดให้แน่นครับ
เอาไข่ใส่แล้วก็ เอาวาง
ไข่นี่แหละใส่ว่างนี่แหละครับ
เอาวางเด้ตอนนี้นี่ก็ได้ครับพ่อ เราถมหลายปานใดครับมัน
กะถมเส้นหนึ่งครับ
เส้นหนึ่งแม่นบ่
แม่น นี่กะถมก็
อ่า
โดยพอประมาณเนาะอันนี้ลองทดลองเบิ่งเนาะนี่ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณ ครับครับผม
นี่ ก็บ่ได้กดแน่นก็พอแตะพอมา
มันเราเอาไปไว้จั่งใดครับมัน
ถ้าไปไว้จั่งใดคือลูกค้าได้ไปนี่คือไปฉีดน้ำ
ปึ๊บ ถอดฝาออก
ฟอกซี่เปิดฝาออกฉีดน้ำ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปใส่กระสอบปุ๋ยมัดปากตากแดด
มัดปากตากแดด
ครับ ครับมัดปากถุงปุ๋ยไว้แล้วก็เอาไปตากแดดไว้
เนี่ยเพิ่นสิบ่ถูกน้ำบ่ครับ
ถึงน้ำจังได ฝนนี่บ่เอาเขาก็เอาออกมาที่ฝนแม่นบ่ล่ะฝนตกเขาก็เอามันหลบหน่อย
ฝน ต้องให้เพิ่นมีอากาศร้อนร้อนข้างใน
ครับเพื่อให้มัน อบไข่ไปในตัว
อบอ้าว อืม
บางคนถ้าหน้าไม่มีแดดเขาก็ใส่หลอดไอ้หยังก็นีออนกลมๆอ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกหยังหลอดบ้าน
กกไข่ให้มันร้อน
หลอดโปกไข่บ้านเฮาน่ะ
แม่นครับ
เพื่อเพิ่มความร้อนให้มีอุณหภูมิ
อ่า
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ในช่วง7วันแรกให้เพิ่นร้อนร้อนอ้าวอ้าวแหน่
ครับแม่นถ้าแดดดีๆนี่คือถ้าแดดบ่มีบ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่คือ
อืม
7-8 มื้อก็ออกครับ
ครับ
แต่โดยประมาณเขาว่าก็10
พอ
ถึง 15 วันบ่เกิน
เพิ่นออกมาเป็นตัวน้อยน้อยบัดนี้ก็เอาหญ้าให้เพิ่นกินก็แค่นั้น
ประมาณ3 มื้อเขาจะกินหญ้า
ครับ
แต่สำหรับผมเนาะออกใหม่นี่ควรจะเอาฟางโรยในพื้นคอกไว้เพื่อให้เขามาเกาะเหมือนกับ
ครับ
พักผ่อนบ่
ครับ
เกิดใหม่ก็คือคล้ายๆว่าให้มันโดนแดดโดนหยังก่อนเขาจังสิแข็งแรงพอสิกินอาหารได้
ครับ อืม
ครับประมาณ3 มื้อเขาจะเริ่มกินอาหารเขาก็เอาหญ้าหยังไปวางไว้นำก็ได้
ครับผม
ครับ
ช่องทางการติดต่อเผื่อมีไผสนใจไข่หรือโตตั๊กแตนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จั่งใดนี่ พ่อมีเบอร์โทรบ่มีเฟซบ่ครับ
นี่ครับ เอาสะดวกที่สุดก็เป็นเบอร์โทรเนาะครับ
ครับ
087
ครับ
804
ครับ
1154ครับ
1154
ครับ
มีเฟซบุ๊กบ่ครับ
Facebook นี่เฒ่าแล้วบ่ค่อยได้เล่นหลายปานใด
<laughs> โทรมาดีกว่า
โทรมาดีกว่าครับ
<laughs> อันนี้คือเฮ็ดไว้ให้ลูกค้าบ่ครับ
แม่นครับ บางคนเขาก็ชอบความสะดวกเนาะ
อืมกรงหลายปานใดครับพ่อ
ชอบเป็นกรงทดลองเลี้ยง
ครับ
กรงนี่ก็ 1,500
อืมแล้วขามันเราต้องเอาน้ำเอาหยัง
เอาถ้วยน้ำรองครับ
อืมเอาถ้วยน้ำรองหรือ
เพื่อกันมด
ใช้เจลบีคือพ่ออยู่บ่
อันนี้บ่ต้องทาดีกว่าจะเป็นถ้วยแบบว่าตู้อบคล้ายๆตู้อบข้าวจะเหมาะกว่า
<laughs> บ่ต้องทาเนาะ ครับ
เพราะว่าเขามีขา ชัดเจนนะ
อืม อันนี้ก็เป็นผ้าไวนิลเนาะ
ครับฝาไว้นี่
ตัวนี้คือกรงนี่ควรคือต้องอายุเท่าใดขึ้นค่อยเอามาใส่กรงได้
คือ จริงๆมันก็คือฟักไข่ใส่นี่เลย เพียงแต่ว่า
โอ้
เฮาใส่ฟางนี่รองพื้นเอาเพื่อกันความร้อนสำหรับตัวเกิดใหม่
ครับ ขี้มันก็
กวาดเอา
เอา ปาดเอา
ครับเก็บกวาดเอาเพราะว่ามันสิมีทำสิบอันนี้คือมันทำท่านเสร็จ
ครับ จักมื้อครับพ่อปาดขี้ออกเทื่อหนึ่งนี่
ถ้าน้อยๆก็3 มื้อ4 มื้อพู้นเด้ มันก็บ่ทันหลายดอกน้อยๆอ่ะ
อืม ครับ
ถ้ามันใหญ่ขึ้นมันขี้หลายก็คอกใหญ่ก็เฮ็ดมื้อหนึ่งมื้อต่อมื้อ
มื้อต่อมื้อก็ดี
ครับ
อย่าให้เพิ่นมีขี้หมักหมมหลาย
แม่น
อืม
เพราะว่ามันสิเกิดความชื้นเนาะ
ครับผม โอเค มานี่ก็มื้อนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลเบื้องต้นในการเลี้ยงนะครับสำหรับมือใหม่พ่อมีหยังจะฝากสำหรับคนที่หัดเลี้ยงบ่ครับ
ก็ ผมว่าเลี้ยงไม่เน้นประหยัด
ครับ
ไม่ใช่ว่าเน้นสวยงามแบบเป็นโครง
บ่ต้องไปเฮ็ดโรงเรือนใหญ่ <laughs>
โครงสร้างสวยใช่ คือถ้าทำงั้นทำได้ แต่ว่าต้นทุนมันจะสูงใช่ไหม
ครับ ครับผม ครับ
เออมันต้นทุนสูงอันนี้คือผมเน้นคือใช้ของที่มีอยู่ที่เราหาได้
ครับ
ครับ
ผะแยงสีขาวสีเขียวบ่เป็นหยังได้คือกันเบิด
สีเขียวเนี่ยมันจะบ่ทน
บ่ทน
มันยุ่ยแต่แบบเนี้ยทน
บ่สู้ อ๋อ
ครับ
ครับ
แล้วเราสามารถเอามือดึงออกบ่ได้เด้สีขาว
อืม
แต่สีเขียวดึงออกได้ยุ่ย
ครับผม ครับผม
มันจะไม่ทนถ้าคิดจะเลี้ยง ผมว่าลงเป็นสีขาวดีกว่า
มุดก็มีเด้อพี่น้องนี่เออยังมีมุดอยู่เพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติแรง
มด ผม <laughs> เราต้องอยู่ด้วยกันได้
ครับ <laughs>
<laughs> ผมบ่ได้คือไงเลยผมก็บ่ได้ว่ามีปัญหานะครับหมด
ครับบ่ได้ว่าจะไปฉีดไปอิหยัง
ส่วนใหญ่เขาเข้าไปเขาจะไปกินตัวที่มันตาย
ครับ
เขาบ่ใช่นักล่า
ครับ แต่ว่าตอนเราเก็บขี้ออกมา เก็บตัวตายออกมา มุดก็บ่ได้เข้าไปข้างใน
บ่เข้าครับ
ครับ
ว่าซั่นก็เอาซากมาไว้ข้างนอกเอา <laughs> มันกินข้างนอกเอา
<laughs> ก็
แต่ผมเน้นน่ะคือเฮ็ดต้นทุนก็ได้คือให้ถูกที่สุดประหยัดที่สุด
ครับ
ไม่ได้เน้นสวยงาม
เพราะว่า พ่อเลี้ยงเพิ่นนี่ก็ต้นทุนถูกอยู่แล้ว
ถูกครับ
ครับ
ต้นทุนถูกมาก ต้นทุนด้านอาหารไม่มี
อืม ครับ
หาในสวนในหัวเขานี่แหละให้มันกิน
อืม
ก็ดีครับ
ปลูกหญ้าไว้จักนิดๆหน่อยๆนี่ก็บ่ทนกินแล้ว
คือละแวกนี้มันเป็นการปลูกกล้วยเยอะเนาะ
ครับ
ใบกล้วยก็เป็นหลัก
ครับ
แต่ว่าอย่างในเปียเขามีก็เอามาให้แต่เขาชอบในเปียกว่า
ครับผม
ครับ
โอเค มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆที่มาให้ข้อมูลในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ
ครับ
ทุกคนก็น่าจะได้เจอนะครับ ปัญหาการเลี้ยง การแก้ไขปัญหาตั๊กแตนตายนะครับ
อยู่นี่เน้นธรรมชาติ
เน้นธรรมชาติ
คือไม่ยุ่งยาก
แต่ว่าถ้ามีไผมีข้อสงสัยเพิ่มเติมโทรมาหาคุณพ่อสอบถามได้อยู่เนาะ
ได้ครับโทรมาได้ครับ
ครับ ขอซ้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ ครับ
0878041154 ครับ
ครับผม
มานพด้วยครับ
ครับผม โอเค
ครับ
คุณพ่อมานพโทรมาหาได้ตลอดเวัลา
คร บ ครับสวัสดีครับ
<chuckles> ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ